พรหมวิหาร คำว่าพรหมพระพรหมนั้น โดยสภาพแล้วเป็นผู้ที่มีความสงบ เยือกเย็น มีความเมตตาวิหาระหรือว่าวิหารนี่แปลว่าที่อยู่เพราะฉะนั้นคำว่าพรหมวิหารก็คือธรรมเป็นที่อยู่ของพรหมพรหมเปิ้นอยู่ได้เพราะมีคุณธรรมสี่ประการ ประการแรกนั่นก็คือเขาจะต้องเป็นคนที่มีความฮักต่อบุคคลอื่น โดยที่บ่มีเงื่อนไข ก็คือมีความเมตตา เขาจะต้องมีคุณธรรมก็คือมีความเมตตาต่อบุคคลอื่น เวลาเขาเนี่ยอย่างคือคนอื่นเนี่ยบ่ใช่ว่าไปหวังผลประโยชน์กับเปิ้น เราเกิดว่าเออเขาเนี่ยอันนี้ไปทำดีไปเนี่ยคนนั้นคนนี้แล้วเขาหวังให้คนอื่นเนี่ย มา หวังว่าจะได้สิ่งตอบแทนจากคนอื่นเนี่ยเออปรากฏว่าภายหลังมาเขาบทเป็นไปดังที่เขาคิดคนนั้นมันบ่ได้มาทำตอบแทนเขากาหรือว่า บ่ได้เฮืออย่างดังที่เขาหวัง จากความเมตตาก็อาจจะกลายเป็นความโกรธขึ้นมา ฉะนั้น การที่เขาเป็นผู้สูงอายุเขาจะต้องหัดให้มีคุณธรรมนั่นก็คือให้มีความเมตตา ต่อลูกต่อหลานต่อเพื่อนบ้าน ต่อสัตว์ ต่อ ทุกๆคนถ้าหากว่าเขาเจริญอยู่ในเมตตาธรรมแล้วเนี่ยชีวิตของเขาก็จะมีความสุขเขาจะบ่มีความโกรธจะบ่มีความเกลียด ต่อบุคคลอื่นจะบ่ได้ผูกอาฆาตพยาบาทต่อบุคคลอื่นจะทำให้จิตใจของเขานั้นสงบ ประการที่สองนั้น ก็คือว่าเขาจะต้องมีความ สงสารเมตก็คือมีความกรุณาต่อบุคคลอื่น นอกจากเขาจะมีเมตตาแล้วเขาก็ยังจะต้องมีความกรุณา ความกรุณาในที่นี้นี่ก็หมายความว่า เวลาเขาไปพบปะไป ประสบพบเจอกับคนที่ทุกข์ยากก็ดีหรือไปปะสิงสารสัตว์หรือว่าอะไรอย่างก็แล้วแต่ที่กำลังได้รับความทุกข์อยู่เขาก็เกิดความ กรุณาขึ้นมาก็คือคอยช่วยเหลือนั่นก็คือมันเป็นผลมาจากเมตตาเมื่อเขามีเมตตาแล้วกรุณามันก็มักจะโตยมาเหมือนเงาตามตัวเปิ้นบางครั้งเปิ้นก็ฮ้องว่ามีเมตตากรุณานะก็คือเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะทั้งต่อลูกต่อหลานต่อบุคคลอื่นนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นคุณธรรมที่เราควรจะมีไว้ประจำใจสำหรับผู้สูงอายุ ถ้าหากว่าเราขาดความเมตตากรุณาแล้วเราก็จะกลายเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองเนาะอย่างที่บ่ถูกอกถูกใจก็ด่าอย่างที่ลูกหลานทำบ่ตั้งใจ ก็ ก็ว่าเฮ้ออย่างนี้นะแล้วลูกหลานก็จะบ่ค่อยอยู่กับเฮาเมื่อลูกหลานบ่อยู่กับเฮาผลที่โตยมาก็คือบ่มีคนเลี้ยงดูบ่มีคนดูแลเฮา ฉะนั้นคุณธรรมทั้งสองข้อเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่พ่อแม่ออกศรัทธาบางคนนั้นอาจจะมีอยู่ละนะที่มาเนี่ยบางคนอาจจะเปิ้นอาจจะเจริญมาตั้งแต่ แต่แต่หนุ่มตั้งแต่วัยหนุ่มละแต่บางคนบางท่านก็อาจจะยังหลงลืมไปก็ควรจะได้เอาไปเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติเพื่อที่จะได้ให้เป็นที่ฮักเป็นที่เคารพของบรรดาลูกเต้าเหล่าหลานสืบต่อไป ต่อไปก็คือคุณธรรมเรื่องของมุทิตา คำว่ามุทิตานั้นก็คือ เป็นคนที่ มีความยินดีกับคนอื่น เวลาที่คนอื่นได้ดีนะเวลาสมมุติว่า หันลูกหันเต้าได้ดีนะเขาก็พลอยยินดีโดยเปิ้นหันเพื่อนบ้านเปิ้น ได้ มีฐานะได้ตำแหน่งได้อย่างหมูที่มันดีขึ้นเขาก็พลอยยินดีเปิ้นบ่ใช่ว่าปกองให้เปิ้นหันหันเปิ้นได้ดีแล้วเกิดความอิจฉาริษยานะเพราะความอิจฉาริษยานี่มันว่ามันเป็นนิวรณ์นะนิวรณ์ก็คือสิ่งที่ผูกมัดคนเฮาเนี่ยคือติดอยู่กับความชั่วบ่สามารถที่จะข้ามพ้น ความชั่วไปได้ จะทำให้เฮานั้น ประพฤติตนที่เป็นที่น่ารังเกียจของสังคมฉะนั้นการมีมุทิตาจิตเนี่ยก็คือการเป็นผู้ที่ พลอยยินดีกับบุคคลอื่นลูกเต้าเหล่าหลานได้เป็นคน ได้การได้งานดีกันหรือว่าลูกเต้าเหล่าหลาน ได้ ตำแหน่งหน้าที่อะไรอย่างนะเขาก็ควรจะแสดงความยินดีโดยไม่ใช่ว่าลูกเต้าเหล่าหลานได้การได้งานดีเขาก็เฉยๆหรือว่าบ่แสดงความยินดีแต่ลูกเต้าเหล่าหลานนั้นบางทีก็คงต้องการ กำลังใจ จากผู้เฒ่าผู้แก่จากพ่อจากแม่อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่อง ทางจิตวิทยาที่ที่ลูกเต้าเหล่าหลานในเวลาได้กำลังใจจากพ่อจากแม่จากอุ้ยจากลุงจากปู่จากย่าก็มักจะมีกำลังใจในการที่จะต่อสู้ ใน ในชีวิตของตัวเก่าและข้อสุดท้ายก็คือ อุเบกขา คำว่าอุเบกขานั้นโดยทั่วไปเพิ่นก็แปลว่าวางเฉยแต่ในที่นี้นี่เขาก็จะเขาก็อาจจะแปลไปว่า คำว่าอุเบกขานั้นก็คือเขาจะต้องยอมรับข้อดีข้อเสียของบุคคลอื่นเช่น ลูกคนนี้มันมีนิสัยอย่างนี้ บางทีเขาจะให้มันเหมือนใจของเขามันก็เป็นไปบ่ได้ ต้องการอยากจะให้เขาน่ะ เป็นคนดังที่เขาคิดคนในอุดมคติของเขาเนี่ยมันก็คงจะยากนะเพราะว่า คนแต่ละคนนั้นก็ตั้งจิตตั้งใจฉะนั้นถ้าหากว่า เขาต้องการให้ ให้เป็นคนแห่งอย่างแต่มันกลับเป็นคนแห่งอย่างแล้วเขาก็จะบ่สบายใจก็คือกลับไปกลับมาบางทีกลับกลายเป็นโรคซึมเศร้า ต้องไปเปิ่งยาที่ห้องยากินยาระงับประสาทห้องกาหรือว่าไปกินยาเพื่อให้หายซึมเศร้านะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดนั่นก็คือเขาจะต้องยอมรับข้อดีข้อเสีย ข้อดีข้อเสียของลูกหลานก็ดีของเพื่อนบ้านก็ดีของคนที่รู้จักก็ดีเมื่อเรามีอุเบกขามีคุณธรรมเหล่านี้วางเฉยในสิ่งเหล่านี้ได้ คิดว่าความสุขของ ที่มันอยู่ใกล้ตัวของเราเนี่ยก็สามารถเกิดขึ้นกับบรรดาพ่อออกแม่ออกศรัทธาได้ฉะนั้นวันนี้เนี่ยบรรดาพ่อออกแม่ออกศรัทธาที่ได้มาร่วม ในการ อบรม ฮื้อข้อคิด จากถึงท่านนายกก็ดีจากท่านพ่อกำนันก็ดีตลอดจนถึงพ่อหลวงสทอย่างต่างๆประธานผู้สูงอายุต่างๆเนี่ยที่เปิ้น หวัง อยากจะให้ผู้เฒ่าผู้แก่ของเราเนี่ยมีความแข็งแรงทางด้านจิตใจนั่นก็คือใจธรรมะใจวัดใจวาเป็นที่เปิ้งเป็นสรณะส่วนทางด้านกายอันนั้นนี้ทางด้านคุณหมอเดี๋ยวเปิ้นก็จะมาแนะนำว่าเอ๊ะทำอย่างใดให้ ร่างกายของเรานั้นแข็งแรง เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ตามโรงพยาบาลต่างๆถ้าท่านทั้งหลายไปโรงพยาบาลคงจะรู้ดีเนาะคนนี่มันนักเพราะอย่างก็เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันมีนักมันก็จะเกิดจากการที่เราขาดการออกกำลังกาย ขาดอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีหรือว่าขาดการ กินการอาหารที่ดีกินอาหารที่ บ่ค่อยถูกสุขลักษณะทำให้เกิดโรคภัยแต่ในส่วนตัวเจ้านี้ ก็เป็นเรื่องของทางด้านจิตใจเพราะว่าทั้งกายและใจนี้มันจะต้องไปด้วยกันถ้าหากว่ากาย เฮา เฮาเฮาบ่ดูแลใจเฮาก็ปล่อยให้เป็นไปตาม ตามธรรมชาติโดยที่เฮาบ่ได้มีการอบรมบ่ได้มีการ หาธรรมะ มาเป็นข้อคิดมาเป็นสิ่งนำทาง ก็จะทำให้ชีวิตของเฮานั้นขาดความสุขขาดความสงบร่มเย็นเพราะว่า คนเฮานั้นท้ายที่สุดแล้วเฮาก็ บ่บ่หวังหยังเนาะ ท้ายที่สุดแล้วเฮาก็หวังเพียงความสุขทางด้านสุขภาพทางด้านใจบ่ฮื้อมันซัดสายบ่ฮื้อมันวุ่นวายบ่ฮื้อมันเกิด ความน้อยเนื้อต่ำใจท้อแท้อยากจะให้อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขวันนี้ตอนแรกทุกเจ้าได้รับนิมนต์นะว่าฮื้อ ผู้ประมาณ สี่สิบห้านาทีแต่ว่าด้วยเวลาเนาะ เวลาอาจจะล่วงเลยไปนะก็เป็นธรรมดาของคนไทยเขาเนาะนัดกันเวลานี้แล้วเวลาอาจจะล่วงเลยไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมดานะก็ท่านนายก